ทดสอบหนึ่งสองสาม
ขยับมาตรงนี้ไปเห็นไปขยับมาตรงนี้
เรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเจริญเลขาธิการกปส และท่านพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ ดามาพงศ์ที่ปรึกษาบชปสและสวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านค่ะวันนี้นะคะก็ได้มีการ
ผบตรนะครับก็ได้กำชับให้บชปสได้บูรณาการกับหน่วยงานต่างๆในการที่จะสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดในทุกรูปแบบในช่วงที่มีการชุมนุมและกำลังตำรวจส่วนหนึ่งเนี่ยมาปฏิบัติการในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับวันนี้เราก็มีการจับกุม การลักลอบลำเลียงยาเสพติดในลักษณะต่างๆกันทั้งหมดสี่ลักษณะด้วยกันนะครับในลักษณะที่หนึ่งในครั้งแรกนะครับในส่วนที่หนึ่งมีการจับกุมสี่แสนเม็ดนี่นะครับเป็นการลำเลียงมาจากในส่วนของประเทศเพื่อนบ้านด้านจังหวัดเชียงรายอำเภอแม่สายครับกลุ่มผู้ลำเลียงนั้นก็ได้ลำเลียงยาเสพติดมาและมีรถคุ้มกันทั้งหมดจากทางบ้านเชียงแสนนะครับก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปเข้าทาง ด้าน จังหวัดทางด้านลาวนะครับ ผ่านเข้ามาลงมาถึงพะเยานะครับมาที่เวียงแก่นนะครับ มาดิบๆอย่างนี้เลยนะครับใส่กระสอบมาดิบๆอย่างนี้เลยแล้วก็จะไปส่งในพื้นที่บริเวณกวานพะเยานะครับมีการมีรถนำและมีรถตามมาแต่ว่าเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้พื้นที่ค่อนข้างที่จะมืดนะครับก็จับ กลุ่มได้เฉพาะรถที่ขนยาเสพติดและมียาเสพติดจำนวนสี่ล้านสองแสนเม็ดนะครับส่วนที่สามนั้นเป็นการ จับกุมประมาณ สี่หมื่น เมตรก็จริงนะฮะแต่เป็นเครือข่ายที่รับยาเสพติดจากภาคกลางเพื่อที่จะลงไปยังภาคใต้นะครับชุดสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของเฮโรอีนนะครับซึ่งเห็นว่ามีการจับกุมเฮโรอีนอย่างต่อเนื่องและท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็กำชับนะครับท่านเลขาปสก็ ให้ช่วยกันดูแนวทางนะครับว่าทำไมขณะนี้มีการจับกุมเฮโรอีนบ่อยครั้งนะครับเฮโรอีนชุดนี้เนี่ยเป็นเฮโรอีนที่มีการลักลอบนำลงมาจากทางภาคเหนือแล้วก็ส่งจะส่งให้กับผู้ค้าชาวไต้หวันนะครับ กำหนดส่งเนี่ยวันนี้นะครับแล้วก็ถูกดำเนินการจับกุมซะก่อนนะครับ เราได้มีการจับกุมกลุ่ม มีการติดตามสืบสวนติดตามจับกุมกลุ่มนี้เนี่ย เป็นเวลา ร่วมสัปดาห์นะครับรู้พฤติการทั้งหมดว่าเขาทำอะไรและจะทำอะไรต่อไปก็เหลือเส้นทางทางการเงินกับเส้นทางการติดต่อสื่อสารในการดำเนินการครับผม
กวินแสงสีแก้วนะครับ ผมกับคณะนะครับก็ได้ปรึกษาหารือกับท่านมาเป็นอาทิตย์แล้วในเรื่องการจับกุมการลำเลียงยาเสพติดครั้งใหญ่ครั้งนี้นะครับจำนวนสี่ล้านเม็ดกับเฮโรอีนจำนวนสามร้อย สองร้อยกว่ากิโลนี้เป็น ของเครือข่ายใหญ่คือคนที่เราต้องการตัวมากที่สุดคือในเวเซียกังนะครับและก็ของนี่มาจากบริษัทหงปังอย่างแน่นอนทั้งสองชุดนะครับ ทีนี้ท่านผบ.ท่าน ก็จะให้ทางปสได้เป็นผู้ดำเนินการก็มีทางปปสมาร่วมด้วยนะครับมีทางกองบัญชาการนครบาลนะครับ พลตำรวจตรีรณสินผู้สาระมี ท่านผู้จัดการสตม นะครับมีบจปสร่วมกันนะครับสามสามสี่หน่วยงานอันนี้ก็ผมเองก็ ก็ขอขอชมเชยนะครับขอชมเชยท่านผบตรนะครับที่ท่าน ได้ ติดตามโดยใกล้ชิดแล้วก็เป็นผู้ดำเนินการเองนะครับ
ครับท่านเป็นข่าวสารที่ท่านได้ติดตามตลอดนะครับแล้วก็ป้อนให้กับทาง เจ้าที่ของตำรวจเราในการที่จะ ดำเนินการตามกฎหมายครับต้องจริงๆแล้วต้องขอขอบคุณท่านที่ได้ ไม่ทิ้งกันกันเลยครับท่านได้อุทิศตนเพื่องานนี้นะครับ ต้องขอบคุณครับ
สิ่งที่ปปสจะต้องดำเนินการต่อก็คือการวิเคราะห์ตัวยา กับเรื่องของการยึดทรัพย์นะครับเพราะว่าผู้ต้องหาไม่ว่าจะเป็นชาวไต้หวันนะครับก็มีโครงข่ายโยงใยกับคนไทยแล้วก็อย่างที่ท่านเพียวพันธ์ได้กรุณาพูดก็คือว่าจะโยงใยกับกลุ่มกระบวนการค่อนข้างใหญ่นะครับ การยึดทรัพย์
ผลงานครั้งนี้ก็ ท่านพันตำรวจเอก ภานุเดชบุญเรืองนะครับเป็นผู้ที่
สื่อมวลชนทุกท่านค่ะ
ผบตร ผบตรคะขออนุญาตเรียนถามเรื่องประกาศชะลอความ
สถานการณ์โดยภาพรวมก็ถือว่าคลี่คลายนะครับแต่ก็ ขอประเมิน ในส่วนเย็นนี้อีกครั้งนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติเราได้หารือกับทางหน่วยความมั่นคงร่วมกันว่า ถ้าสถานการณ์ในวันนี้นะครับเรียบร้อยก็จะขออนุมัติท่านนายกรัฐมนตรี ประกาศยกเลิกในพรุ่งนี้ครับนะครับแต่ว่าวันนี้ช่วงบ่ายเราก็มีการผ่อนคลายนะครับ เราเปิดเส้นทางจราจรที่ ที่ทำเนียบในใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ปรับกำลังไป หลายจุดครับแต่คงไว้ที่ลำปางเดียวครับ คาดว่าถ้าวันนี้เรียบร้อยก็คงจะขออนุมัตินะครับประกาศยกเลิกในวันพรุ่งนี้ครับใช่ครับ พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็ขออีกวันครับอีกวันแต่ว่าวันนี้ก็ ถึงใช้อยู่ก็ผ่อนคลายเรื่องจราจรนะครับเรื่องจราจร รอบสภาครับ แยกสัพยานดีแยกการเรือน ที่ราชสีห์ครับ เพราะฉะนั้นก็ที่คลายแล้ว ทุกกลุ่มคน นะครับ